明かりを消したまま話をつ。
สวัสดีค่ะ KunkiimZ นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะไปทำกิจกรรมจิตอาสากันนะคะ กับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่ไหนนะ วัดไผ่เงินใช่
วัดไผ่เงิน
ซึ่งตอนนี้เราอยู่โรงเรียนนะคะ ก็เดี๋ยวกำลังจะเดินทางไปด้วยการเดินนั่นเองค่ะ ไปกันเลย สวัสดีฮะเบล เรามาทำอะไรกันฮะ
เรามาเดินเล่นกัน
นี่นี่นี่ในอุปกรณ์ครบครันนะฮะ
ดูดิเห็นไหมมีถุงมีขยะแล้วแต่ว่า
เราก็กำลังจะ
มีนิดเดียวเอง
นี่นะฮะ โอ้ดูแถวเราสิยาวมากเลย
บอดี้ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เรามาเก็บขยะกันนะคะทุกคน
การทำความดีนะคะ เป็นสิ่งที่คนสวยๆอย่างพวกเรา
ควรทำค่ะแต่เราไม่ทำ
ต้องทำ
เพราะว่าเราสวยอยู่แล้ว
ทำไมเรา ทำไมเราไม่ ทำไมเราคนอย่างนี้กันเนี่ย
เดวเดว ว่าเดว
อะ
งานในกิมเอง
ไม่ใช่
พี่กดดันเลย
เซเว่นด้วยนะคะแถวนี้ของกินเยอะมากเลยฮะ มือเลี้ยวซ้ายค่ะผมเลี้ยวขวา ทำคุณงามความดีให้แก่วัดนะคะ
ไปตรงนู้นกันเข้ม
สวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
เอ่อ ที่นี่วัดนะฮะ
ครับที่วัดครับ
อ๋อ แล้วนี่เป็นศาสนาอะไรคะเนี่ย
อ๋ออิสลามครับ
<laughs> นี่มาช่วยกวาดวัดเฉยเลยนะคะ ดีแล้วฮะ
คนดีอยู่ที่ไหนก็
อ๋อ เราเป็นคนดีใช่ไหมคะ อยู่ที่ไหนก็ได้บุญ
ใช่ครับ
อ๋อ ขอให้เจริญเจริญนะคะ
อ๋อขอบคุณครับ เอาย่าไปไหน
โอ้ค่ะ
โชว์กินน้ำไปหนึ่ง step ตอนนี้เราก็กำลังจะมา ฟังเทศน์ฟังธรรมที่วัด ทำจิตใจให้เลื่อมใส ภาวนาขอให้ติดมหาลัยจ้า
เราจะมาเป็นคนชั่ว มาวันนี้ในรอบหลายเดือนหลายปี คนชั่ว
ขอให้ความดีที่ลูกมาทำในวันนี้ส่งผลให้ ติดมหาลัย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เธอ เธอดู เธอ เธอโบกมือดีใจมากสองคนนั้น แกด้วย แกด้วย แกสองคนด้วย มา ไปไหนแล้วไม่นั่งนี่เดินไป นี่จะเดินเบอร์เลย ข้างหลังนี้ครับเอาเจ๊ทำไมไม่นั่งแถวเจ๊ อะไรเนี่ยเจ๊เอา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  ครับ อ่ะ แถวนี้ครับ ขอความเมตตาพ่อและเด็กครับผม
ฮัลโหล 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 อร่อยมากครับ ถ่าย vlog ค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับ
เราจะเดินไปเซเว่นกัน
โรงเรียนกันแล้ว เพราะว่า
เราจะเดินไปเซเว่นกันค่ะ
เรานั้นได้
อย่าไปดูไอ้นี่มัน
เรานั้นได้บุญกุศลใช่ไหมเพื่อนๆได้บุญไหม
ได้ศูนย์จุดหนึ่ง
บุญคืออะไร
คือความสุข
อ่าใช่บุญคือความสุข
คือความสุข
แล้วตอนนี้มีความสุขกันไหม
ปวดหัวปวดท้องปวดทุกอย่างเลยตอนนี้ ตอนนี้มันทุกข์อยู่เวียน
อ๋อทุกทุกอยู่ตรงนี้
มันมีความทุกข์มากกว่าความสุขเวียนหัว
ต้องไปเข้าวัดอีกรอบหนึ่ง
มันมีทุกข์มากกว่ามีบุญ
แล้วก็จะกลับไปใช้ชีวิตในโรงเรียน
เราจะกลับไปเป็นพี่เชียร์กันอีกแล้วเราจะไปด็อกแดกด็อกแดกน่าจะถ่ายน่าจะถ่ายตอนช่วงด็อกแดกเนาะ
ของเรา เออเออดอกแดกดอกแดก แล้วกลับไปเราก็ต้องไปเข้าสี เพราะช่วงนี้มันเป็นช่วงของกีฬาสี เราก็จะเป็นพี่วากใน
ไม่ใช่พี่ว้าเป็นพี่นำเชียร์
เอานั่นแหละ แต่ว่าก็วากอยู่อะเพราะว่าเสียงแทบคอท้อแทบแตก แต่นั่นแหละค่ะ ใครอยู่สีเราก็หน้าตาดีทุกคนอ่ะ
อยากเห็นไหมอยากเห็นไหมอยากเห็นกดไลค์กด subscribe รอมันก่อนแล้วค่อย
อ่า ใช่ค่ะ อยากเห็นกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ
เดี๋ยวระวัง
อ๋อ เย่
meeting ทีมสวยจังวะ ใครถ่ายอ่ะ
อัพ
เฮ้ยถ่ายสวยมากเลยอ่ะ ทีมสวยมาก
Good afternoon ทุกคน ตอนนี้เรามา eat เอ่อ lunch
ร้าน
กันที่สารศาสตร์ โรงเรียนของเรา
เพราะว่าไปไหนไม่รอด
เติมพลัง
ทีมมันสวยเนาะ
เพื่อไปใช้พลังอีกเยอะ
ทีมมันสวยเนาะดูดิ
สวัสดีฮะ ตอนนี้นะคะ เราก็จะเลิกเรียนกันแล้วนะคะ เป็นวันที่เหนื่อยมากเลยฮะ รีบอะไรฮะอ่ะสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ
ชอบขึ้นรถชอบขึ้นเรือ
ชอบขึ้นเรือชอบขึ้นลิฟต์
จบคลิปก่อน แต่วันนี้
เมื่อกี้คือไม่ได้อ่านเหรอ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้ไม่ได้อ่านเหรอ อย่าลืมไปไลน์นะทุกคน